PayDay ช้อปมันวันเงินเดือนออก เงินเดือนออกแล้วต้องช็อป พร้อมกับสินค้าโปรโมชั่นลดราคาสุดปัง โปรโมชั่นตู้เย็นลดแรงสุดฉ่ำซัมซุงตู้เย็น สอง ประตูขนาด สิบเจ็ดจุดแปด คิว รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กลุ่มสุขภัณฑ์ เวอร์โน สุขภัณฑ์ชิ้นเดียว แบบกดบน รุ่นล็อกโค ฝารองนั่งระบบ soft close ปิดนุ่ม ไม่กระแทกกับตัวโถสุขภัณฑ์ ราคาปกติ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษเพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อีลอน โคมไฟแขวนคิตตัน ดีไซน์ทันสมัยสไตล์โมเดิร์น ราคาปกติอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท โลเวอร์ เครื่องตัดหญ้า เครื่องยนต์ สิบเก้า แรงม้า ถังน้ำมัน ห้าจุดเจ็ด ลิตร ราคาปกติ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ดีวอลเลื่อยวงเดือน กำลังไฟ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ มาพร้อมกับใบคุณภาพ สามสิบหก ฟัน
ราคาปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท Black and Decker เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ความยาวสายไฟ สาม เมตร ปกติราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
และยังมีสินค้าโปรโมชั่นที่เข้าร่วมแคมเปญอีกมากมาย เข้ามาช็อป เข้ามาชม แคมเปญ PayDay ช้อปมันวันเงินเดือนออกกันเยอะๆนะคะ